ทุกคนนั่นแหละฮะ EXO Comeback นะครับพรุ่งนี้ ตื่นเต้นอ่ะ ดีใจฮะ เพิ่งสอบเสร็จครับผมไม่ได้เรียนแล้วฮะ สมพรมาวันไหน สมพร อาจจะมาก่อนครับผมอาจจะเร็วๆนี้ maybe อีกไม่กี่วัน <laughs> พรุ่งนี้ EXO Comeback ใช่ฮะ ผมเมนพี่จุนนะครับผม อ๋อ เซฮุน ต้องเปิดเพลงแล้วปะ อยากเป็นดีเจ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ครับผม ลูน่าออโซล่าทีม ไม่มีทีมฮะ กินข้าวกันหรือยังครับทุกคน มีคนถาม กินแล้วฮะ Tomorrow come back ไม่ไปบางนาแล้วครับวันนี้ <laughs> เราก็ต้องอยู่อโศกบ้างเลยฮะ เราจะไปบางนาตลอดก็ไม่ได้นะ เรามาเล่นตอบคำถามกันดีกว่าครับทุกคน ทำไมต้องตั้งชื่อว่าสมพร คือมันเริ่มมาจาก inspire มาจากชื่อพี่สาวมิก พี่สาวมิกชื่อว่าสมปรารถนาใช่ปะ แม่ชื่อโสภินภา มิกชื่อสหภาพ รู้สึกว่าครอบครัวเราเป็นสอเสือหมดเลยเว้ย แล้วก็แบบ น้องสาวชื่อสุดปรารถนา ก็เลยแบบ เอ้ย เนี่ยแบบ อยากได้ชื่อแบบความหมายดีแล้วขึ้นต้นด้วยสอเสือก็เลยเป็นสมพรฮะ แต่อยากได้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ อีกตัวหนึ่งถ้าอีกตัวหนึ่งจะต้องชื่อว่าสมหมาย คิดถึงเอดินก็ไปติดตามเอดินได้เลยครับผม ดิเอดิน ใน IG เป็นคำถามกันดีกว่า หาคำถามอยู่นะครับทุกคน ร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อยอยากฟังเพลงอะไรฮะ มีคนถามว่ามีน้องสาวด้วยเหรอจริงๆก็เป็นน้องสาวแต่แบบเป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ รู้สึกว่าคนรอบๆตัวเราก็มีชื่อแบบสอเสือเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วความหมายก็ดี crush เมนเอาหายังเมนใครใน EXO เมนใครใน EXO พี่จุนครับผมรู้จักไหมครับ พี่ซูโฮ ไอ้ทุกคนทำไมมันใช้เน็ตไม่ได้นะ แป๊บนึงนะ จะอยากจริงๆอยากเปิดคลิปอันนั้นให้ดูอะ มันเป็น mullet เว้ยเพราะว่ามีได้ inspire มาจากหนังเรื่อง Move to Heaven เสื้อสวย เหรอครับขอบคุณครับ ชาอึนอูอ๋อชาอึนอู absolutely ชาอึนอู Come back come back home ไม่ใช่นะมัน to anyone สวัสดีครับ จาโฮ สบายดีครับผมจาโฮ how are you Spoiler เดือนนี้ เดือนมิถุนาคมใช่ไหม EXO comeback พรุ่งนี้ I miss you and Earth thank you so much we miss you too How are you อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ ไม่เหงาครับผม เพราะว่าเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนที่สมพรจะมา คิดว่าถ้าสมพรมาก็คง ไม่น่าจะได้นอนนะ ดูจากการที่เห็นพี่เอิร์ธเลี้ยงเอดินแล้ว ไม่น่าจะได้นอน น้องติ่มคือใครอ่ะ เน็ตมันเป็นไรอ่ะ นี่ไง เพราะว่าไม่ได้ใช้ dtac แน่ๆเลย ใช้ dtac ละเน็ตดีละ เห็นไหม ดีเลย I will visit Thailand soon, Naomi, and I will wait for you cooking for me. <laughs> ผอมลงแล้ว ก็ที่ใครอะธรรมดาปะ บอกแล้วว่าจะลดน้ำหนัก ทุกคนวันนั้นเว้ยเราไปซื้อของแล้วก็มีคนทักเราว่าเมืองน่านเว้ย นี่เพิ่งไปตัดผมมาใช่ครับ ถ้าสมพรมาเมื่อไหร่จะไลฟ์อวดน้องไหม เอ้ยรู้ว่าห่วงอะ แต่ก็คงให้เห็นแหละ บาง BTS Band yes มิกลดยังไง ก็ของมิกก็คือลดอาหารแหละครับ เพราะมิกกินเยอะไง I have to go. Bye bye. เมื่อวานมีคนเจอมิกด้วย ใช่ครับผม ไอจีมิกดีเลยเหรอ มิกอยู่ปีไหน อยู่ปี5ครับผม ปี5แล้วฮะ ปี5สักที เธอไม่ได้ผอมมาตัดผม ไม่ใช่ครับผม ผมผอมปุ๊บผมผอมฮะ เมืองน่านก็จะออกแต่ละ EP นานจริงๆ <laughs> เฮ้ย ฝนตกไหม ไม่ตกนะครับ กำลังสว่างเลย เฮ้ย เรามาเล่นต่อคำถามต่อดีกว่า You're alone. Ain't that there was before.
ชอบน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นน้ำธรรมดาครับผม เล่าตอนซื้อสมพรเหรอ เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงแบบไปได้สมพรคือรู้สึกว่า อยากมีแมวอ่ะรู้สึกว่าตัวเองแบบพร้อมที่จะดูแล สัตว์สักตัวหนึ่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปนั่งดูว่าแบบพันธุ์ไหนที่เราอยากแบบเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แบบสายพันธุ์ไหนความนิสัยของใครเอ้ยนิสัยของเขาอะ ที่น่าจะเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปได้ที่สกอตติชกับบริติช แล้วเราก็เลยไปศึกษาเรื่องแบบสุขภาพของน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราชอบบริติชมากกว่าอยู่แล้วเราก็เลย ไปศึกษาดูอะไรอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็น้องเป็นคนที่ แบบว่ามีโลกส่วนตัวเหมือนเราเราก็มีโลกส่วนตัวอะไรเงี้ยคือขี้อ้อนบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบตลอดเวลา ใส่คล้ายๆตัวเองอะไรเงี้ย ก็แบบว่า ก็ขี้เล่นสนุกแต่ก็แบบมีโลกส่วนตัว ของตัวเองอะไรเงี้ย ไม่อยาก เอ้ยคำถามมันหายไปไหนหมดแล้วอะคน อันนี้ เข้าค่าย GMM สมัครยากไหมครับเพราะมีความฝัน มิกไม่รู้เลยเพราะว่ามิกไม่ได้เข้ามาจากการเข้าแบบไป test หน้ากล้องอะไรเงี้ยมิกเข้ามาจากการไป cast บท แล้วแบบพอ cast บทได้ก็เลยได้เข้าครับผม อันนี้ต้องลองไปถามคนอื่นดูแต่ เหมือนจะมี test ก่อนนะมิกไม่แน่ใจเหมือนกัน สมพรพันธุ์อะไรสมพรคือพันธุ์ British Shorthair ครับผม British Shorthair ใช่ เป็นพันธุ์ที่เขาเอาไปแบบ เหมือนต้นกำเนิดพันธุ์อื่นๆเยอะมาก ทำไมถึงเลือกสมพรเหรอครับ ถูกชะตารู้สึกว่าชอบแมวตาคมอ่ะชอบแมวตาสวยๆอ่ะ แล้วแบบสมพรก็ตาคมแบบตาคมมากอะไรเงี้ย แล้วแบบ ตาน้องมันไม่ใช่สีฟ้าซะทีเดียวมันแบบ เหมือนสีน้ำเงินเหมือนสีม่วงแบบ ตาสวยอ่ะ พาสมพรเล่นกับอาซา อาซา อาซา ไม่กล้าเล่นกับอาซาแล้วกลัว เราเล่นครับ ทำไมถึง เคย รีวิว พี่เมืองน่านรีวิวพี่บอกหน่อย น้องหมอกเหรอฮะ น้องหมอกก็จะเป็นแบบผู้ชายนิ่งๆครับที่แบบ เสียงหล่อๆแล้วก็แบบ มีความแบบ มาเท่ฮะ พี่มิกครับอะไร อะไรแบบ feel นี้ The from Japan thank you พี่เอิร์ธทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันครับผม หยุมหลัง โอ้โห สมพรจะดื้อเหมือนน้องมิกไหมคะไม่รู้เหมือนกันครับพี่เตพี่เตก็ต้องดูแลแหละฮะ โอ้เกี่ยวเลย เอดินอยู่บ้านพี่เอิร์ธไงครับทุกคน เอดินกับพี่เอิร์ธอยู่บ้านเขาครับ เมืองน่านอีพีขอบคุณครับผม โอ้ยคิดถึงเอดินเหมือนกันนะเนี่ย ซินเจ้า เตเป็นพี่เลี้ยงแมวไปแล้วใช่ฮะพี่เตเลี้ยงมิกด้วยฮะไม่ใช่แค่เลี้ยงแมวนะฮะ ยกสมพรให้แม่ตาได้ไหมไม่ได้ ลูกฉัน น้องพี่ชอบว่าไก่ไหมครับ ไม่รู้แล้ว อืม Time, get time in the morning, no sugar. ถ้าสมพรติดพี่เอิร์ธทำไมเราต้องแยกห้องเขาอะเราต้องไม่ให้เขาอยู่ด้วยกันเขาจะได้ไม่ติดกันฮะแค่นั้นแหละฮะ พี่แปะบอกว่าห้ามซื้อแต่มิกส่งรูปมาให้ดูพี่แปะห้ามซื้อแต่มิกอะกดซื้อเลย แล้วก็ส่งรูปไปให้ว่าสวัสดีหลานหน่อย ขอดูคำถามก่อน อยากเห็นหน้าสมพรเหรอ มันให้ดูในนี้ไม่ได้ปะ เฮ้ยเราสามารถแชร์รูปได้เหรอเนี่ยทุกวันนี้ โอ้ my god มันไฮเทคขนาดนี้แล้วเหรอ การไลฟ์ IG รู้เลยว่าไม่ได้ นี่ไงสมพร เห็นแล้วใช่ไหมครับผมสมพร โอ้คูณวัน อ๋อ น่ารักใช่ไหมฮะน่ารักเหมือนเจ้าของไหมฮะ A girl yes พี่อาร์มใช่ว่าจะมีที่เดินไหมเหมือนเต็มด้วยของแมว น่ารักเหมือนพี่เอิร์ธเลยค่ะ เอดีเริ่มติดพี่หรือยังไม่ติดเลย <laughs> ไม่ติดเลย เอาล่ะฮะทุกคนไปแล้วนะครับ บ๊ายบายฮะ